น่าจะอยู่นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมณเด่นนะครับ วันนี้น้าเขาพามาดูหมายลับนะหมายเขา เป็นบ่อปลานะ หมายบ่อปลาเขา ว่าให้ตีปลาช่อนได้วันนี้แกพามาดูนะครับ พามาลองตีดูว่าจะได้ตัวไหม แกก็ตีบ่อยอยู่นะครับตีเล่นๆแก แกพามาตีดูนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามรับชมกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ อยู่แล้วครับอู้ อู้ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ อือ ไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ เอาเหยื่อตกลงเลยเอาเลยนะครับ กัดเลยนะครับ อืม มีไซส์นะครับตัวนี้อืม โอ้ โอ้โห ไซส์พี่บิ๊กเลยนะครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูครับ โอ้โห โลกว่ามีนะ ตัวนี้ ดูครับ โอ้โห ดูครับ ไอ้บิ๊ก โอ้โห นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ดู ไซส์ โลอัพมีโลอัพนะครับ วันนี้ ลองเอาเหยื่อมา test ด้วยนะ เหยื่อครับสายกุ๊กกิ๊กนะ สายกุ๊กกิ๊กสายมีเสียงนะครับ นี่ครับเหยื่อใหม่เหยื่อตัวใหม่นะครับ นะครับ ปั้ง เรียบร้อยครับ ว่าทำไมตึงมือจังนะครับ โอ้โห สุดยอด หนึ่งกิโล หนึ่งขีดนะครับ อืม สวยๆนะครับแต้มนี้ นี่ครับ